ในวงการบันเทิงของเราครับเรียกได้ว่าวิกฤตเช่นเดียวกันครับอย่างพี่มิคบรมวุฒินะครับเพราะว่าพี่มิคเนี่ยนะฮะเขามีร้านครับปูไข่เยิ้ม by มิคของเขา
พี่แบบเนี่ยปูด้องปลาดิบอะไรช่วงเนี้ยคุณ
โอ ย ช่วงนี้ก็คนก็หลีกเลี่ยงอ่ะ
ใช่คนเขาอยากแบบทานแบบอะไรที่สุกๆอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะคือพี่มิกบอกว่าลมจับเลยอ่ะเพราะว่ารับผิดชอบชีวิตลูกน้องเนี่ยหลายคนเจ้าตัวเลยหันมาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้ร้านแล้วก็ลูกน้องเนี่ยอยู่ได้และแม้สถานการณ์จะบีบแค่ไหนพี่มิกเขายืนยันแบบนี้ว่าไม่มีการลดพนักงานอย่างแน่นอนค่ะ
ลูกน้องเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะทั้งฝั่งครัวทำความสะอาดปูก็ 20 คนละ แค่ตำน้ำจิ้มอ่ะ10 คนต่อวัน นั่นคือสำคัญสุดของเราเลย แล้วแต่ละแม่ครัวอีกแม่ครัวครัวข้าวผัดครัวพริกเกลืออีก แล้วยังจะมีพนักงานส่งของเราอีก อยู่ครบไม่ได้ปล่อยใคร มันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่เรายังทำทุกอย่างไม่เป็นน่ะ แล้วก็ได้คนเหล่านี้ที่แบบเฮ้ยมาช่วยผมหน่อยมาช่วยผมหน่อยแล้วเขาก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ก็เลย ไม่ไปไหนเราอยู่ด้วยกันมาเข้าเนื้อเราก็ไปด้วยกันไป มันก็ต้องอยู่ให้ได้ตลอด เราอยากให้ปูไข่เยิ้มอยู่ได้ตลอดในเมื่อที่เราเป็นคนทำให้คนกลับมากินปูดองได้ เราเป็นคนที่ทำให้คนรู้จักว่าสาคูแท้ที่มาจากต้นมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเดี๋ยวเราก็จะมีเมนูใหม่ๆ ไม่หยุดเราต้องไม่หยุดอยู่กับที่เพราะลูกเราเยอะเพราะลูกเราเยอะ
ทั้งลูกน้องทั้งลูกจริงเยอะไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่ว่าของที่ร้านเขาอร่อยมากจริงนะนี่เคยเปิดดูสาคูอ่ะสาคูแท้
ฮะ ใช่ น่ากินมาก
ต้องสั่งมาที่สตูเลย <laughs> คือแบบอยากกินมากแล้วก็อร่อยมากจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะอุดหนุนนะคะในเรื่องของปูดองตอนนี้เราอาจจะกลัวก็ไปนึ่งหรือเป็นข้าวผัดเป็นอะไรของสุกไปเลยพี่มิกก็ขายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไปติดตามได้นะคะปูไข่เยิ้มบายมิกค่ะ
ใช่ ครับ แหมแต่บอกว่าลูกเยอะก็ยังจะขอเพิ่มอีกนะขอพี่เบนซ์อีกด้วย